เฮ้ย ลูกค้าสินเชื่อจะเป็นเรื่องผีได้ไง
แต่ก่อนผมเคยคิดว่าอย่างนั้นว่าเฮ้ยไอ้เรื่องของการทำธุรกรรมการเงินการกู้บ้านการอะไรพวกนี้มันจะเป็นเรื่องผีได้ยังไง
ครับ
ถูก
ปรากฏว่าอันนี้มันไม่ใช่เรื่องแรก
ครับ
ก่อนหน้านี้มันมีเรื่องแบบนี้เหมือนกันแต่เรื่องนี้เรามาฟังดูผมว่า
อืม
มันไม่น่ากลัวแต่มันแปลก
ครับ
มันแปลกหรือมันอาจจะน่ากลัวก็ได้
อ่ะ
ครับ
ลองคิดตามพี่แจ็ค
คุณบอสโทรมาเล่าให้ฟังคุณบอสเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายสินเชื่อนะครับซึ่งคุณบอสเนี่ยจะมีลูกค้าสินเชื่ออยู่คนหนึ่งชื่อว่าคุณส้ม
ครับ
นะครับคุณส้มเนี่ยเขาจะ เข็นหน้าค่าตาคุณบอสบ่อยเพราะมาทำธุรกรรมทางการเงินธนาคารบ่อยอะไรเงี้ยจนกระทั่งวันหนึ่งคุณบอสเนี่ยได้ทำเคสของคุณส้มก็คือคุณส้มขอยื่นกู้
อืม ครับ อืม
อืม
ซื้อบ้านบ้านมือสองหลังหนึ่ง
ครับ
ในราคาสองล้าน
อืม
นะครับตัวของคุณบอสเขาก็ทำนู่นนี่นั่นเอกสารเอกสารจนกระทั่งผ่านแล้วคุณส้มก็ได้บ้านไป ก็ก็ก็จบไปนะครับแล้วก็หลังจากนั้นคือผ่านไปสี่ปี
อา
ปรากฏว่าคุณส้มโทรกลับมาหาคุณบอส
ครับ
บอกว่าอยากให้คุณบอสช่วยดูเอกสารให้หน่อย
อืม
อืม
จะยื่นกู้ซื้อบ้านหลังใหม่
อา
อืม
คุณบอสก็ก็เอ้า บ้านหลังเก่า เพิ่งเอาไปสี่ปี
ครับ
ผ่อนก็ยังไม่หมดและบ้านหลังใหม่ที่สำคัญคือบ้านเนี่ยมันไกลจากที่ทำงาน
อืม
ที่เขาซื้อบ้านหลังเก่าเพราะว่าบ้านเนี้ยมันอยู่ใกล้ที่ทำงานและมันอยู่ในเมือง
ครับ อืม
ส่วนไอ้หลังใหม่ที่เขาอยากได้อะมันไกลแล้วมันอยู่นอกเมือง ทำไมเขาถึงซื้อตอนนั้นมันเกิดคำถามเยอะแยะมากมาย
มันไม่มีเหตุผลที่จะต้อง
มันไม่มีเหตุผล
ไปลำบาก
แล้วราคาเท่ากันประมาณสองล้าน
อ้าว
ครับ
อืม
นะครับด้วยความที่ตัวของเอ่อตัวของคุณบอสเขาก็ เก็บความสงสัยไว้จนกระทั่ง นัดวันเซ็นสัญญา นะครับก็เชิญตัวของคุณส้มมาคุณบอสก็ต้องถามคำถามแล้วเฮ้ยทำไมทำไมถึงต้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ๆ
คุณส้มเขาก็เล่าถึงเหตุผลก่อนว่าเขาอะอยากจะได้บ้านหลังใหม่
ครับ
ครับ
นะครับเพราะว่าเขา มีปัญหาอะไรบางอย่างกับบ้านหลังนี้นะตอนแรกๆเขายังไม่พูด
อืม
นะครับซึ่งตัวบ้านหลังใหม่เนี่ยคุณบอสก็จะทำเอกสารให้นะแต่คุณส้มต้องขายบ้านหลังเก่าก่อน
ครับ
อา
เพราะว่าด้วยสถานะการเงินด้วยการเดินบัญชีอาจจะยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่
ครับ
นะครับแล้วก็ประเมินมาบ้านเนี้ยราคาสองล้านแต่ประเมินมาล้านแปดเท่ากับว่ามันมีค่าส่วนต่างอีกสองแสน
อืม เออ
ที่คุณส้มจะต้องจ่าย
ครับ
คุณส้มเขาบอกว่ายินดีที่จะจ่ายคือใจอ่ะ อยากจะย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่มาก
เท่าไรก็ขาย
ๆใช่เท่าไหร่ก็ก็ขายเท่าไหร่ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองไปอยู่บ้านหลังใหม่
อืม
พยายามยื่นกู้แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะกู้ผ่านหรือเปล่าแต่ที่สำคัญคือก่อนที่จะมาคุยกับคุณบอสอ่ะคุณส้มไปมัดจำกับเจ้าของบ้านไว้แล้วนะว่าจะมาซื้อบ้านหลังนี้ในราคา หนึ่งหมื่น บาท
โอ
ตัว
อืม
้
ของคุณบอสก็เฮ้ยทำไมคุณส้มเขาถึงมั่นใจว่า
เออ
มันจะกู้ผ่าน
ครับ
ทำไมถึงกล้าเอาเงินไปมัดจำไว้ตั้งหมื่นหนึ่ง
ครับ
เออ
จนกระทั่งวันที่เขามามาเจอหน้ากันปรากฏว่าตอนที่คุณส้ม ติดต่อมาหาคุณบอสเนี่ยช่วงกลางเดือนพฤศจิกา
ครับ
แล้วก็ช่วงต้นเดือนธันวาปรากฏคุณส้มกริ้งกลางมาหาคุณบอสบอกบ้านขายได้แล้วนะ
อา
สองอาทิตย์คุณบอสบอกโอ้เร็วมาก
อืม
สองอาทิตย์ขายไปเร็วมาก
ครับ
แล้วก็มาเจอกันครับคุณบอสก็เลยเกิดคำถามอยากจะถามคุณส้มว่าทำไมถึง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 ต้องขายบ้านหลังนู้นและอยากได้บ้านหลังใหม่ คุณบอสบอกว่าคุณส้มพูดมาคำหนึ่งตกใจมาก คุณส้มบอกว่าบ้านหลังนั้นน่ะมันเฮี้ยนมากเลยคุณบอส
อื
คุณบอสก็มันเฮี้ยนอะไรยังไงคุณส้มก็เล่าให้ฟังนี่คือเรื่องราวจากคุณส้มที่เขาเล่าให้กับคุณบอสฟัง
ม โอเค
ครับ
หลังจากที่ได้บ้านหลังนั้นมาเข้าไปอยู่ได้สองวันปรากฏว่าในคือมีคุณส้มอยู่มีลูกอยู่แล้วก็มีคุณแม่ของคุณส้มอยู่บ้านหลังนี้อยู่กันสามคน
ครับ ครับ
คืนวันที่สองที่ย้ายไปอยู่ในบ้านหลังนั้นคุณส้มวิดีโอคอลคุยกับเพื่อน
ครับ
ก็เปิดกล้องเห็นหน้าคุยกัน จนกระทั่ง มันมีจังหวะหนึ่งที่เพื่อนถามส้มแกอยู่กับใครอ่ะด้วยความที่คุณส้มเขาก็เป็นคนแบบอารมณ์ดีอ่ะก็อยากจะ
อืมๆ
แกล้งเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วพูดไปโดยที่ไม่คิดอ๋อกูอยู่กับผี
อ
คือพูดื
ม
อืม
เล่นๆพูดเล่นๆแต่ปลายสายเพื่อนของคุณส้มอ่ะเขาก็ไปเรียกแฟนเข้ามาแล้วก็มานั่งดู แล้ว คุณส้มก็เห็นว่าเอ้ยทำไมต้องเรียกแฟนมาดูเขาก็เลยสังเกตดูคือเวลาเราวิดีโอคอล
อืม
ไอ้ตรงจอของเรามันจะเล็ก
ครับ
ครับ
ส่วนคนที่อยู่ปลายสายจอมันจะใหญ่
อา
ครับ
เขาก็เลยสังเกตว่าไอ้จอเล็กๆของเขาอ่ะมันมีอะไรบางอย่างก็ไม่รู้เขาก็เลยจิ้มไปที่เพื่อให้มันขยาย
อืม
บอกว่าพอจอเล็กๆมันขยายขึ้นมาคุณส้มว่าเขาตกใจมาก เขาบอกข้างๆเขาอะ มีผู้หญิงคนหนึ่ง ตัวดำเมี่ยมเลยนะแล้วก็ยืนยิ้ม ยิ้มแบบปากถึงรูหูอะ
โอ้โฮ
อยู่ข้างๆเขาแล้วก็มองไปที่กล้องที่กำลังวิดีโอคอลกันอยู่
โอ้
เออเขาก็ด้วยความตกใจตอนนั้นคือเขาก็รีบวางสายณตอนนั้นคือเขาไม่รู้เหมือนกันว่าเขาตาฝาดหรือเปล่าแต่สิ่งที่เขาเจอณตอนนั้นเนี่ย
ครับ
มันมันมันเกิดอะไรขึ้นกับเขาก็ไม่รู้นั่นคือครั้งแรกที่เขาสัมผัสได้ถึงบ้านหลังนี้
อืม ครับ
หลังจากนั้นเหตุการณ์มันไม่จบ
อืม
ตั้งแต่เขาเห็นเป็นผู้หญิงคนนี้เขารับรู้มาตลอดว่าในบ้านหลังนี้ มีความแปลกคือหนึ่งมันจะมีเสียงสวดมนต์หรือเสียงพูดอะไรก็ไม่รู้ที่ฟังไม่ได้ศัพท์ไม่รู้ว่าเป็นภาษาอะไร
ครับ
จับใจความไม่ได้แต่รู้ว่ามันคือเสียงสวดมนต์เสียงบทสวดอะไรบางอย่างก็ไม่รู้
อา ๆ ๆ
แล้วเป็นเสียงทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายบางทีได้ยินเสียงหัวเราะ มาจากในบ้านของตัวเองบางทีได้ยินได้กลิ่นบอกว่าเป็นกลิ่นเหม็นเน่าและคุณส้มไม่ได้กลิ่นคนเดียวคุณแม่กับลูกได้กลิ่นด้วย
โอ
อืม
จนกระทั่งแม่กับลูกเนี่ยคุณส้มกับลูกก็ต้องคุยกันว่าลูกอ่ะคือเขาเป็นเด็กเวลาเขาได้ยินอะไรหรือว่าเขารู้สึกอะไรเนี่ยเขาจะพูดโพล่งออกมาเขาก็เลยมีการพูดคุยกันว่าถ้าสมมุติว่าลูกเนี่ยมีความรู้สึกถึงสิ่งลี้ลับหรือว่าผีอยู่ในบ้านเนี่ยไม่ให้
้ อา
อืมๆ
พูดว่าผี
อา
ให้เรียกศัพท์ว่าจีจี้
อะฮะ
จี
จีจี้
จี้
อา
นะครับ
เฮ้ย
ๆ ๆ
ซึ่ง วันดีคืนดีอ่ะเด็กๆนั่งอยู่กับแม่อย่างเงี้ยเด็กก็แบบแม่ จีจี้มา แม่ จีจี้ยืนอยู่ตรงนั้น
เออ
แม่หนูได้ยินเสียงจีจี้ แม่จีจี้ยืนอยู่หลังแม่
หลอน
เออ
หลอนป่ะ
ว่ะ หลอนดิ
โคตรหลอน
เออ
จีจี้เออ
คือเด็กอ่ะเออฟังดูมันดูน่ารักนะแต่เด็กอ่ะพูดอย่างนั้นแล้วพูดตลอดเวลา
เออ ๆ ครับ อืม
จนกระทั่ง วันวันที่คุณส้มเขารู้สึกว่า เหมือนกับเขาดวงตกหรือเปล่าก็ไม่รู้
อือ ๆ
เขาก็เลยไม่สบายใจเขาก็เลยไปหาเหมือนกับเป็นสินแส
ครับ
มาดูบ้านหลังนี้ให้หน่อยว่าเออทำไมบ้านหลังนี้อยู่แล้วมันรู้สึกมันแปลกๆไงก็ไม่รู้สินแสก็มาดู ปรากฏว่าสินแสบอกว่าบ้านหลังนี้สร้างแปลกๆนะ นู่นนี่นั่นไม่เท่าไหร่อ่ะแต่ไอ้ตรงบันไดทางขึ้นชั้นสองอ่ะพอขึ้นไปข้างบน
อืม
มันไปชนกับประตูห้องเลยอันนี้ไม่ดีเขาบอกเป็นทางผีผ่าน
ก็คือขึ้นชั้น
อืม
สอง ไป บันไดก็คือเจอห้องเลย
นี่เลยขึ้นมาปุ๊บเจอประตูห้องเลย
อ๋อ
ประตูชนบันไดเลย
อ่าเขาบอกไม่ดีสินแสก็เลยแนะนำให้เอาไอ้ลูกลูกกระจกลูกบอลกระจกเล็กๆอ่ะ
ครับ อือๆ ๆ
ครับ
อือ ๆ ๆ
เอามาแขวนไว้ตามหน้าห้องต่าง
ครับ
อา
ๆหลังจากที่คุณส้มได้รับการแนะนำแบบนั้นเขาก็ไปหาซื้อไอ้ลูกกระจกเนี้ยมาห้อย ห้อยวันนั้นวันรุ่งขึ้นปรากฏว่าทั้งแม่และลูก ไม่สบายป่วยเข้าโรงพยาบาลทั้งคู่
อืม
ด้วยอาการปวดหัวปวดตัว
เป็นเหมือนกัน
เป็นเหมือนกัน รู้ข่าวคือมีคนพาแม่กับลูกไปส่งโรงพยาบาลตัวของคุณส้มก็ไปทำงาน
ครับ
ครับ
พอรู้ข่าวเสร็จปุ๊บเขาก็ เรียกมอเตอร์ไซค์วินแล้วก็ให้มอเตอร์ไซค์วินไปส่งที่โรงพยาบาล
อืม
ระหว่างทางมันไม่มีอะไรเลยนะเขาบอกว่ามันเป็นแค่เหมือนกับรถตัดหน้าแล้วมอเตอร์ไซค์เบรก ปรากฏคุณส้มตกจากรถมอเตอร์ไซค์
อุ๊ย
เจ็บ เหมือนกับขาแบบ ขาเจ็บอ่ะ
อา
เออแล้วคุณส้มแกเป็นคนตัวใหญ่เขาบอกว่าตกแล้วแล้วก็ไปก็ไปโรงพยาบาลเหมือนกัน
อือ ๆ ๆๆ ครับ อืม
เขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันเกิดความซวยอะไรกับเขาก็ไม่รู้มันเกิดขึ้นแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยอยู่ตลอด ลูกพูดถึงจีจี้ได้ยินเสียงสวดทุกคืนได้ยินเสียงผู้หญิงได้ยินเสียงอะไรอยู่ในบ้านเยอะแยะไปหมดเขาก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี
เออ
จนกระทั่งเขารู้สึกว่าเขาดวงตกเยอะ เขาเป็นคนที่ชอบอะไรพวกนี้ก็เลยไปดูหมอ
ครับ
ไปหาหมอดูหมอดูเขาก็ทักมาบอกว่าเฮ้ย ที่บ้านน่ะ เอาอะไรไปแขวนไว้หรือเปล่า เขาไม่ชอบนะไอสิ่งที่อยู่ในบ้านน่ะ
อา
มีหน้าละคนในบ้านถึงเจ็บป่วยไปเอาออก
อ้อ
หมอดูบอกให้เอาไอ้ลูกบอลกระจกเนี่ยออก
เออ
แต่สินแสบอกให้เอาใส่
อ้าว
อ้าว
จะฟังใครอ่ะ
เออ
เออ
ตัวของคุณ คุณส้มก็ก็ เออแม่ก็เจ็บลูกก็เจ็บตัวเขาก็เจ็บลองเอาออก
เออ
หลังจากเอาออกคือดีขึ้นแม่อาการดีขึ้น ลูกอาการดีขึ้นแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเหมือนจะดีขึ้นแต่ในบ้านไม่ดีขึ้นในบ้านยังคงมีเสียงสวด
อ๋อ
ยังคงมีการดำเนินอะไรบางอย่างไม่รู้อยู่ในบ้านมาโดยตลอด
ครับ
ครับ
นะครับซึ่งมันเป็นอย่างเงี้ยไปไปไปตลอดเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งคุณส้มเนี่ยเขาไปเจอกับเพื่อนบ้านเขาก็เลยถามเพื่อนบ้านว่าพี่ หนูถามหน่อย ก่อนหน้าเนี้ยที่หนูจะมาซื้อบ้านเนี่ยเจ้าของบ้านเก่าอ่ะ เขาอยู่เองป่ะ
อืม
หรือเขาให้ใครมาอยู่ คนข้างบ้านบอกว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาไม่ได้อยู่เอง เขาปล่อยเช่าแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาเช่าอยู่
อืม
อืม
ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้มักจะเจอ เหมือนมีใครไม่รู้มาที่บ้าน มาด่า มาแบบมาชวนทะเลาะด้วยอ่ะเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
ครับ
สืบไปสืบมาปรากฏว่าผู้หญิงคนที่มาเช่าบ้านเนี่ยเหมือนเป็นภรรยาน้อย
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็ไปทำของใส่ ผู้ชายแล้วคนที่มารังควานคือเมียหลวง
อะฮะ
อืม
อ้อ
มาเงี้ยทุกครั้งทุกครั้งจนเรื่องมันเริ่มใหญ่ขึ้นเจ้าของบ้านเขากลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรในบ้านอ่ะ
ครับ อืมเหตุไม่ดีเกิดขึ้น
เออ
เออเขาก็เลยไปบอกคนเช่าว่าเดี๋ยวพี่จะขายบ้านหลังนี้นะ
น่ะ
อา
ก็เลยให้คนเช่านั้นออก
อืม
แล้วคุณส้ม ก็มาซื้อที่บ้านหลังนี้มาซื้อบ้านหลังนี้ไปเขาก็เลยคิดกันว่า
ก็มาซื้อ
ไอ้ของที่ผู้หญิงคนนี้เขาทำอ่ะหรือว่าเขาเอามาจากอาจารย์แล้วก็มาเก็บไว้ในบ้านอ่ะตอนเขาย้ายออกไปอ่ะเอาไปไม่หมดหรือเปล่า
เออ
อืมอือ
มีฟงมีฝังอะไรไว้หรือเปล่า
ๆ ๆ ๆ ๆ
ใช่
อะไรเงี้ย
เนี่ยคือเรื่องที่คุณส้มเล่าให้กับคุณบอสฟัง
ครับ
ทีนี้เนี่ยคุณบอสเขาก็อ่าโอเคในเมื่ออยากจะซื้อบ้านใหม่โอเคงั้นเดี๋ยวเรานัดวันเพื่อมาเซ็นสัญญากันแบบจริงจัง นะครับเขาก็นัดกันหลังจากนั้นไปประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์
ครับ
พอถึงวันจะเซ็นสัญญา ปรากฏว่าคุณส้มมาไม่ได้
อ้าว
ป่วย ป่วย คือด้วยการที่เขาบอกลุกจากที่นอนไม่ไหวเลย
ครับ
ออกจากบ้านไม่ไหวจริงๆตัวของคุณบอสก็เลยเลื่อนการเซ็นสัญญาให้แจ้งทางธนาคารว่าลูกค้าป่วยอันนี้พอเข้าใจได้
ครับ อา
ก็เลื่อนไปอีกอีกนัดหนึ่ง ปรากฏว่าพอถึงอีกนัดหนึ่ง เซ็นไม่ได้อีก
อืม
ธนาคารทำเอกสารผิด
มีปัญหาตลอด
มีปัญหาตลอดคือทำยังไงก็เซ็นไม่ได้อะเซ็นไม่ได้สักทีหนึ่งจนกระทั่งเจ้าของบ้านที่เขาจะขายบ้านอ่ะเขายึดยึดเงินมัดจำ
ครับ มันเกินดีลแล้ว
คุณส้ม มันเกินดีลซึ่งมันนานมากเขาก็เลยไปขายคนอื่นเท่ากับว่าคุณส้มอ่ะ เอ่อต้องอยู่ในบ้านหลังเดิมแต่จากสถานะเจ้าของบ้านนะครับเป็นผู้เช่าแทน
อืม
แล้วคุณบอสเขาก็เลยสืบสาวราวเรื่องถามเรื่องราวของคุณส้มทั้งหมด คุณส้มเขาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเรื่องแปลกแต่ในรายการเขาเล่าว่าเป็นปาฏิหาริย์นะผมว่ามันไม่น่าใช่ปาฏิหาริย์มันมีเรื่องแปลกคือก่อนที่จะมีการเซ็นสัญญาหรือว่าใดๆก็แล้วแต่ปรากฏว่าคุณแม่คุณส้มล้มป่วย
อ๋อ
ล้มป่วยเสร็จปุ๊บก็ไปเช็คปรากฏว่าเป็นมะเร็งกระดูก แล้วอยู่ได้แค่ประมาณสิบวัน
โอ้
โอ้
เสีย
หลังจากที่ไปหาหมอสิบวันเสียเลยเหรอ
หลังจากที่ไปหาหมอสิบวันคือมันลามันลามเร็วมาก
ครับอืมอืม
เสียครับด้วยการที่เขาอะอยู่กับลูกสองคนแล้วก็อยากจะย้ายบ้านหลังนี้ก็รู้สึกยังไงก็ไม่รู้เขาก็เลยเหมือนอธิษฐานจิต
ครับ
คุยกับแม่บอกแม่แม่ไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้ใช่ไหมถ้าแม่ไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้เนี่ยให้หนูขายบ้านได้สิ
เออ
หลังจากที่อธิษฐานจิตเสร็จปุ๊บปรากฏว่าไม่กี่วันมีคนมาซื้อบ้านหลังนี้ไปเลย
อืม
แต่ตัวของคุณส้มต้องเช่าอยู่ที่บ้านหลังนี้ต่อซึ่งเขาก็ผมก็คุยกับคุณบอสว่าอ้าวในเมื่อเขาเช่าอยู่แล้วทำไมเขาถึงไม่ย้ายออกอ่ะ
อืม
ยิ่งยิ่งเขาบอกว่าเขาอยู่แล้วเขารู้สึกไม่ดีคุณบอสก็ถามคำถามนี้เหมือนกันคุณส้มเขาบอกว่าการที่จะย้ายออกไปหาที่อยู่ใหม่อ่ะมันต้องใช้เงินเยอะมากที่สำคัญคือคุณส้มทุกวันนี้ป่วย
อ๋อ
ป่วยแบบออดออดแอดแอดคือจะออกไปทำงานก็ทำยากอ่ะแล้วเวลาจะต้องใช้เงินในการย้ายบ้านมันก็ต้องใช้เงินเยอะ
เยอะมาก
เยอะมากนะครับมันต้องมีมัดจำมีล่วงหน้านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลำบากเลยแหละ
เขาก็เลยต้องจำใจเช่าอยู่ที่นี่ต่อปัจจุบันนี้คุณส้มก็เช่าอยู่ที่นี่เหมือนเดิมณตอนนี้ก็ยังเช่าอยู่
อ๋อ
ไม่ได้ออกไปไหนผมก็เลยคุยกับคุณบอสว่าเฮ้ยเหมือนมีอะไรบางอย่างในบ้านอ่ะเขาไม่อยากให้คุณส้มออกไปนะ
อ๋อ รั้งไว้อะ
อ๋อ
เหมือนแบบเออทำให้มีปัญหาตลอดเหมือนกับเขาไปจูนติดอะไรกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าตอนที่อยู่ในบ้านเนี่ยอย่าลืมว่ามีทั้งคุณส้มมีทั้งเด็กมีทั้งคนแก่
เออ
อาจจะไปพูดจูนติดหรือบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในนั้นอ่ะเขาเขากำลังทำอะไรบางอย่างก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้
อืม
ครับ
ซึ่งล่าสุดคุณบอสเขาบอกว่าวันหนึ่งเขาไปทำงานในธนาคารแล้วปรากฏว่าเขาเห็นคุณส้มขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาเขาก็เลยเฮ้ยอยากถามอัปเดตว่าเป็นยังไงบ้างเขาพยายามเรียกคุณส้มแล้วมันยืนอยู่แบบอันนี้ฟุตบาทอันนี้ถนนคุณส้มขี่ผ่านอ่ะคุณบอสตะโกนเรียกเท่าไหร่เหมือนคุณส้มไม่เห็นก็ขี่ผ่านไปเลย
เหมือนมีอะไรบังไม่ให้เห็นเงี้ยเหรอ?
ใช่คือเหมือนกับไม่อยากให้มาติดต่อกับคนเนี้ยเออกลัวจะคุณส้มจะกู้ผ่านหรือไงก็ไม่รู้
ธนาคารอืมอืมอืม
อา
ซึ่งคุณบอสก็ไปถามคนอื่นๆเหมือนกันว่าที่อยู่ในธนาคารนะครับเอาว่าเฮ้ยเคสเนี้ยคุณส้มเนี่ยทุกคนรู้จักหมดคุณส้มแปลกๆไปไหมคุณบอสบอกว่าพนักงานทุกคนรู้สึกเหมือนกันหมดว่าคุณส้มแปลกจากคนที่อารมณ์ดีจากคนที่เป็น
อืม
friendly อ่ะกลายเป็นคนเก็บตัวกลายเป็นคนที่ไม่ค่อยคุยกับใครแต่ก็ยังมาทำธุรกรรมอยู่ตลอดนะ
เริ่มเงียบ ผีเข้าหรือเปล่า?
ไม่รู้ไงว่าเขาไปเจอกับอะไรที่อยู่ในบ้านคือบ้านหลังนี้มันมีการเล่นของแน่ๆ
อืมอืมอืม
หรือเขาไปจูนติดบางสิ่งบางอย่างอยู่ในกับของในบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้
ครับ
คำว่าบ้านเลือกคนป่ะอันเนี้ย
ฟังจบแล้วใช่ไหมล่ะ เรื่องหลอนๆเรื่องผีๆจากอังคารคลุมโปง เอ้า ฟังจบแล้วก็กดไลค์กด subscribe ให้ด้วย
อังคารคลุมโปง X